สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรครับ และก็ทางเพจปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรเพจน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตครับ มื้อนี้ผมอยู่จังหวัดยโสธรนะครับมื้อนี้เฮามีอ่ามินิคอนเสิร์ตหรือหมอลำขายปลาแดกอยู่ที่บิ๊กแคทจังหวัดยโสธรครับ มื้อนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ว่าท่านได้เข้าไปข้างในอยู่ครับ แต่ว่าห่างใหญ่ครับ ครับพี่น้องครับ ทีมงานปิ่นโตไทย อ่าเสียปิ่นโตไทยสวัสดีค่ะ นี่ทีมงานก็เอาของลงซอยกันนะครับ บิ๊กแคทบิ๊กแคท ของลงครับพี่น้องครับ ตู้ลำโพง บักฮุงเอาไปตำนะครับ กำลังจัดกันสวัสดีลาสวัสดีครับ ได้ได้ครับได้ครับมาทีมงานซอยกันเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งง่ายเด้อมื้อนี้ ครับพี่น้องครับบูธปลาร้าก็จัดเรียบร้อยนะครับ น้ำบิ๊กแคทบิ๊กแคท สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ จ้า แซ่บป่ะแม่ ขอบคุณครับ พี่น้องครับโอ้ใหญ่กว้างกว้าง พี่น้องอะไรครับผมครับครับ วันนี้ราคาที่
อีหลีแก้มน้องขาวอีหลีแก้มน้องข้าดองนั้น
ยิบ
กันครับผม อ่าเอาเอาพบกับพี่ปอยฝ้ายหน่อยครับผม
ช่วย สวัสดีครับพี่น้องจังหวัดยโสธรครับ
อ่าโอ้ตัวจริงเสียงจริงไหมนี่
ก็กิ้งกิ้งเลยล่ะครับ
ตัวจริงจริงเลยใช่ไหม
โอ้อ้วนไงขึ้นแล้วพี่น้องเลยตะกี้คือจอยแท้อีแม่เราถาม
เออ
มันนี่อ้วนแล้วปลาแดกแสบเลยอ้วนพี่น้องครับ
ครับผม
มื่อนี้มินิคอนเสิร์ตหมอลำบอแมนหมอลำขอเขา
หมอลำยังไง
หมอลำขายปลาแดก
ว้าย
แดกคักแดกแน่ปลาแดกกระแซบแซบซื้อว่าแซบปินโต
เออ แสบครับแสบนัวครับนะครับ
เออจังไดจังซื้อว่าแซบปินโต
อ่าเป็นยังไงครับไอ้
เอาปินโตนี่คนไทยเฮาหูจักดีเป็นภาชนะใส่กับเขาไปถวายพระ
ครับผม โอ
เออ้แสดงว่าตับเขาอยู่ในนั้นน่ะต้องคัดสรรอย่างดี
ครับผม แมนครับผม
อันนี้คือกันก็น้ำปลาร้าของเขาก็ถือว่าคัดสรรอย่างดี
ครับผม
จังไปอยู่ในปิ่นโตนั่นแหละ
โอ
อืมก็เลยเข้ากับคำว่าแซบออกมาใส่อีกแซบปิ่นโต
้ครับผม ครับ ครับผมครับผม
นี่พี่น้องครับ
ครับผม
เชิญนะคะเด้อเชิญนะคะเด้อเออมามาซิมน้ำกันหวัดดีจ้าพี่น้องทั้งหลังพุ่นเด้อเอาบ่าเนี่ยรับสมัครหางเครื่องรับสมัครแดนเซอร์เด้อเอารถตัวนี้ลงเนี่ยล่ะเออรับสมัครแดนเซอร์หวัดดีจ้าอัดเส้นซิมเด้อค่ะเด้อทายพวกน้ำก็ได้เออซิมมึงความนัวของน้ำปลาแดกเฮ้านะครับน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตครับ
ครับผม ครับผมอ่ะถอดแมสก็ได้เด้อลูกเออ
เออฉีดยา
ลงลงไปไฟห้าเข็มแล้วลูกไม่ต้องกลัว
อ้อมขี้โพแล้วลูก
<laughs> บ่แมน
เอออันนั้นยำมามาบ้ากัดเนาะ
อืม นะครับผม
อ่าม่วงก้อนก็ได้
อ่าลองซิมบักม่วงมังกรก็ได้แม่
เออ จ้า
เออ
เฮ้ย
ปุ้ยปันเดียว
โอ้ยซิมกันแน่
<laughs> ว่าท่านได้ซิมดีๆคือปุ้ยรัดเอาหนาแล้ว
เออ
อืม
อืม
นั่น
ว่าได้ว่าแม่
อืม
ว่าได้ได้เอากล่องจอเรากันคักเนาะ
<laughs> ท่านสิบอกว่าบ่แซ่บว่าจะสิว่าจังได
จ้าเออเยอะเออเดี๋ยวนี้ก็มากให้แน่วันก็ได้จ้าขอบคุณครับ บอกก็ยังอยู่นี่สิบ่มากนี่ล่ะ
เออเดี๋ยวรอซิมตำบักหุ่งกันเด้อแม่เด้อ
ครับเออเรามี
เอทีเฮ็ดหยังมีคนหัวเราะแต่ชีวิตจริงความฮักถือทิ่มลงทองจบการแสดงแล้วเนาะขอลงไปนั่งห้อง
ยกแรกแหกหมานไปแล้วหกขวดผ่านไปสวดสวดให้แน่ทั้งนั้นก็ได้เออนั่นเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์จากพี่จากน้อง
ครับผม
นั่น
ปกติก็ขวดละสามสิบห้าบาทนะครับสำหรับวันนี้พิเศษเลยนะครับมาจัดกิจกรรมด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่อยู่ขวดยี่สิบแปดบาทเท่านั้นเอง
มื้อนี้บ่ปกติ
นะครับมื้อนี้ปกติมันบอก
บ่ปกติกับปกติแป้งกว่านี้
นะครับ นะครับแต่ถ้าถ้าถ้าซื้อยกลังเนี่ย
เออ โอ้นั่นจัดว่ากินข้าวเที่ยงก็สั่งเป็นจานไปเลยเออเอาในซิมสักก่อน
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆครับจ้า
ขอบคุณร้านบิ๊กแคทนะครับผม
เออบิ๊กแคทบิ๊กแคท
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ่าที่ให้สถานที่พวกเราเอ่อผู้จัดการเจ้าของคนละเนาะเออจะเป็นเพื่อนใจดี
ครับผม
อืม ตายแล้วเด็กน้อยให้ พิจารณาเจ้าของนี่แหละเออบ่ลึงบ่ลึงโอ้ยอีลาบ่ลึงอีลาบ่ลึง
เออ เฮ็ดจังไดล่ะไอ้ไปยิกดากเด็กน้อยตี
บ่มันตื่นหนา
<laughs> อย่าไปหายิกดากลูกพระเจ้าเด้อ
โอ้ยอีลาเศร้าๆอย่าให้อย่าให้
เพิ่นอยากไล่
เป็นอยากไล่โอ้ย
<laughs>
ฮะ
ซอยอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับ
อีหยังกะ
อีหยังเกาะ
อีแม่หนึ่งลัง
ปาด เออถ่ายรูปน้ำแน่แม่
ให้ไอ้ยกพร้อมโอ้ยบาด
เอ้ยนอนถ่ายรูปไปแน่ตีลังกาพร้อมพุ่นละเมื่อนี้ยายสอนบ่มากครับปกติแล้วยายสอนจอห์นซินแลนด์จะมาด้วย แต่ว่าวันนี้เอ่อยายสอนพาไปส่งของอยู่นะครับ อาจจะซอยแล้วเนี่ยเด้อครับ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอาชีพศิลปินมันกับบ่แน่นอนนะครับต้องหาอาชีพ เอ่อเสริมนะครับผมนะครับก็อยากเฮ็ดธุรกิจเพิ่มเติมพี่น้อง นะครับคุณนะอุ้ยคุณนะเพิ่งทายกลังปลาแดกเลย <laughs> ยายไอ้ผมยกหลายเด้อเพิ่นยังเป็นเก่าอยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ย ไม่จีแมนคือเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับขอบคุณครับเนี่ยนะโอ้ยขอให้บุญกุศลนี่กลับขึ้นไปหาอีแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดที่ยกลังก็ได้
ผู้บยกเด้
ผู้ผู้บ่ยกกับผู้ละสองขวดสามขวดกับผู้ถือผู้ละสองตัว
เออเลขไทยสองโต
เออเลขไทยสองตัวก็เอานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ปาดอบอุ่นแท้เนาะพี่น้องยโสธรแม่
เมนครับ
เออ
อ่ะมาถ่ายรูปน้ำแน่
อันผู้เพิ่นผู้ผู้ละคนเพิ่นขายซอยเข้าพร้อมได้ละ
เออ
เออโปรโมทซอย
ครับผม อืมลองชิมมังกรลองชิมมังกรครับอีแม่ นะครับ โดนโดนจังใดมาจังหวัดยโสธรเธอหนึ่ง
แมน
ครับผมนะครับโดนโดนเขาจังใดมา
มื้อนี้ได้ยินว่าไอ้ใหญ่เข้ามาต่อ
ผู้ใดล่ะ
ไอ้หม่ำ
<laughs> บอกเรามาใส่ล่ะ
<laughs> ว่าเราอยู่บ้านพี่สอนพี่สอน
อ๋อ อ่ะโอเคครับอ่ะถ่ายรูปถอดแมสได้ด้วยล่ะ
อ่าแล้ว เอาก็เลย
ถอดแมสก็ได้เออจะได้เห็นเขาสิบเสียเด้ว่าถ่ายรูป
ไอ้ ไอ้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 ตรวจบ่เศร้า
อะไรนะ
ตรวจบ่เศร้า
<laughs>
เออฝากละครฝากละคร
ขอบคุณ
เออฝากละครสองวันน้ำเด้อไว้ไว้นี่
ครับผมเอามามาลูกหลานเออป้าคือได้ใส่ อ่านะครับลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อน ครับเป็นแพ็คก็ขาย
จ้าเป็นแพ็คกระขายเป็นลังกระขาย
หนึ่งแพ็คหกขวดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับซอยอุดหนุนศิลปินเด้อครับอีเมีย
ครับ จ้า โอ้ยนี่แหละลำเพิ่นขอบคุณพี่น้องยโสธรนครใส่กล้องน้ำกันเฮา ขอบคุณ กำลังใจ น้ำปลาแดก เอาบ่เนี่ยเอามันต้องถอนแม่ถอนทุกข์ถอนโศกถอนโรคถอนไข้เด้อพี่น้องเด้อ ยิงยิงกักกักมันเป็นยิงยิงกักกักเออ ยิงยิงกักกักมันเป็นยิงยิงกักกักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจิกจิกจักจักมันเป็นอย่างใดจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คักตึงตึงตีดีดีดึงตึงตึงตีดีดีดึงตึงตึงตีดีดีดึงตั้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 ง จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน กินปลาแดกม้วนบ่ละเอ๊ะด่างสั้น บ่เบิ่งคักแท้ โอ้ยเบิ่งคีย์บอร์ด เอ้า one two three ตัวแกมันคือสินะท่านนี่มาตอนเราสร้างละสร้างละจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนแล้วจังสี่สวง มันเป็นสมัยมันเป็นอุอุอะ มันเป็นสมัยมันเป็นอุอุอะ ขันถอนคือสีสวงนะมันเป็นวือวือว่าว่าจังสันเราจังสีซัก จึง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  จึงจึงตีดีดียัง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 ใหญ่จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน อารมณ์ไหน ถอนดิมันเป็นฝังดิ ไหนลูก เออตื่นเลย จะสั่งเลยลูก โอ้ยบักลาไหม ปาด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  มาลาให้ลูกมา สวัสดีจ้าแม่จ๊ะ
โอ้ยบ่ได้กับว่าจังสันละแม่
เออ ก็เลยวางสไลอ้วนอ้วนขึ้น
อ่ะลองมันได้แพรวเอ้ยนะครับผมอ่ะถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับ
เออ ครับ
นะครับถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับ วันนี้เรามาจัดบูธเองนะครับส่งปลาร้าจากมือสู่มือนะครับ ถึงมือพี่มือน้องเองนะครับผมจากใจถึงใจ
ครับ นี่
นะครับ ผมมาจัดเองนะครับ
ครับ
ผลิตเองขายเองจัดบูธเอง
นี่ครับ รายที่สอง แสดงว่าความหล่อปอยฝ้ายสะกดเด็กได้อะ เทลงมาละฝนเทลงมา ฝนมามาขึ้นใจ อีสานแรงสิอยู่จังใดขอโทษกันลูก น้ำตาไหลแทนฝนตก และแบกอดทนนะ ตั้งสังคนสังคนดูถูกกระเทยตั้งสาคนสาคนดูถูกกระเทย นัวปะคะ